สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ ห้า โดยส่วนสารสนเทศการเกษตร สำรวจข้อมูลผลผลิตต่อไร่มันสำปะหลังโรงงาน โดยวิธีตั้งแปลงเก็บเกี่ยวผลผลิตของเกษตรกรโดยการสุ่มตัวอย่างหมู่บ้านละ สาม ราย โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง นับจดรายชื่อเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังที่สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ ขั้นตอนที่ สอง สุ่มครัวเรือนตัวอย่างจำนวน สาม ครัวเรือนเพื่อมาเป็นตัวแทน ขั้นตอนที่ สาม สุ่มแปลงมันสำปะหลังที่สามารถเก็บเกี่ยวได้จำนวน หนึ่ง แปลงต่อครัวเรือน ขั้นตอนที่ สี่ สุ่มจุดทดสอบขุดมันสำปะหลังในแปลงตัวอย่างที่สุ่มได้จำนวน สอง จุดต่อแปลง ขั้นตอนที่ ห้า ขุดมันสำปะหลังพร้อมชั่งน้ำหนักทั้งสองจุดและหาค่าเฉลี่ยผลผลิตต่อไร่ และขั้นตอนที่ หก ติดตามสอบถามข้อมูลผลผลิตมันสำปะหลัง หลังจากที่เกษตรกรเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังทั้งแปลง การสำรวจข้อมูลผลผลิตต่อไร่มันสำปะหลังโรงงานโดยวิธีตั้งแปลงเก็บเกี่ยวผลผลิต เพื่อให้ทราบประมาณการผลผลิตต่อไร่ และผลผลิตรวมของมันสำปะหลัง สามารถนำไปใช้ในการวางแผนและนโยบายพัฒนาการผลิตมันสำปะหลังโรงงานต่อไป
อ่าตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยหลุดตามลง อ่า อ่าโอเคครับ นี่หลุดมาแล้วอ้าว ออกนิดหน่อยเออนะฮะเอาเป็นมันมันมันที่สะอาดปราศจากดินนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวได้ดินปุ๊บมันน้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นอีกเดี๋ยวมันก็โอ้ได้ไร่หนึ่งทำไมหกเจ็ดตันอีกอ่า <laughs> เท่าไหร่หนึ่งกิโลเท่าไหร่ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ดนะครับ อ่า